ต้นนี้ที่ปลูกเมื่อกี้ก็แล้วแล้วจ้ะง่ายๆปลูกง่ายๆแม่น้องหอมก็ใช้เวลาว่าง จากแล้วเวียกแล้วงานอย่างอื่นเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ปลูกยากนะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มานาอีกแล้วจ้าอยู่โคกหนองนาของเฮาคือเก่า เพราะว่าบ่ได้ เลาะป่าเนาะจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่น้องข้าวหอม วิถีชีวิตของชาวนาชาวเกษตรจ้าว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังคือจั่งเกี่ยวหญ้าอยู่ แม่น้องข้าวหอม เห็นบักพร้าวจ้ะพี่น้อง เห็นบักพร้าวมื้อนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel พี่น้อง มื้อนี้อั่น บ่ได้เลาะป่าคือตะกองว่าล่ะ สิพามาปลูกบักพร้าว เขาบอกว่าบักพร้าวมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยว่าซั่นจ้า กันก็เลยเสียมาปลูกโซนนี่ ปกตินั่นแม่น้องหอมสิปลูกบักกล้วย ส่วนทั้งเทิงนี่มันบ่ค่อยเป็นปานใดบ่ค่อยจบมันบ่ค่อยขึ้น ส่วนทั้งใต้นั่นได้กินกล้วยได้กินหน่วยมันหลายแล้วเจ้าได้รุ่นแล้ว ส่วนนี่มันบ่เป็นส่วนนี่ส่วนทั้งเทิงนี่ ก็เลย คิดว่าอั่นเอาบักพร้าวน้ำหอมมาลงกันนะว่ะ ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนาะ เอามา20ต้นก็ปลูกไปแน่แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นว่ามะพร้าวน้ำหอมพันธุ์อันต้นเตี้ยว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเอามาปลูกเบิ่งส่วนทั้งเทิงนี่จ้าส่วนทั้งใต้ให้มันเป็นบักกล้วย ส่วนทั้งเทิงนี่เป็นบักอันบักพร้าวลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เคลียร์พื้นที่ก่อนก็ปลูกไปหลายต้นแน่แล้วเอาลง20ต้น20ต้นหรือ20นี่แหละจ้ะภาษาไทยเฮา
นี่ละจ้าก็เฮ็ดเวียกอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าก็บ่ได้หนีไปจากไสจ้าถ้าบ่ได้เข้าป่า หาเห็ดหาหน่อไม้หากินอย่างอื่นก็
แม่น
แม่น้องหอมก็มาเฮ็ดเวียกอยู่โคกหนองนานี่ล่ะจ้า
อันข่อยปลูกบ่คือผู้อื่นปลูกเด้อข่อยปลูกแบบง่ายๆข่อยบ่มักยาก เขาเจ้าโดดอัน เอานั่นเอานี่ลงเนาะข่อยบ่ลงนะข่อยเฮ็ด หลุมแล้วข่อยวางลงโลดเด้ข่อย
ขุดโลด
นี่
จั่งเพียรเอาทีหลังแม่นบ่แม่น้องข้าวหอม
แม่น
เพราะว่าอยู่นาตลอดอยู่แล้วเรารักษาได้อยู่แล้วจ้ะพี่น้อง
มันก็ได้คือกันนะ เนี่ยข่อยแล้วแล้วเด้ซ้ำนี่ ข่อยแล้วแล้วซ้ำนี่ข่อยบ่ได้เอาหยังรองพื้นนำ เขาเจ้าก็สิเอารองอยู่มั้ง ข่อยบ่รองแล้วข่อย
ปลูกง่ายๆแบบนี้เลย
จ้าแล้วแล้วเด้นี่
<laughs> บ่เลิกซ้ำบ่ต้องลงลึก
บ่เพิ่นบ่ให้ใส่เลิก
อ๋อปลูกบักพร้าวเพิ่นบ่ให้ลงลึกบ่
แม่น
อ๋อตากล้องเพิ่งสิรู้เดะนี่
ซ้ำนี่ล่ะก็เฮ็ดขุมกว้างๆแหน่
อ๋อ
ขุมเพื่อเพิ่นอันยามนั้นน้ำ มะพร้าวน้ำหอมเพิ่นมักกินน้ำแม่นบ่ล่ะ นี่คือขุมของเพิ่นประมาณนี้ล่ะ
อ๋อง่ายๆเนาะจ้ะ ต้นกล้วยเฮาก็หลายอยู่จ้ะแต่ว่าโซนนี้แม่น้องหอมว่าเพิ่นบ่ค่อยให้ผลผลิตปานใดก็เลย เปลี่ยนมาปลูกบักพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ย
เอาบัก ข้าวน้ำหอม ต้นเตี้ยมาแจม แล้วเหลือซ้ำนี่ข่อย
นี่จ้ะ อุ้ยง่ายๆได้ล่ะจ้ะต้นหนึ่งแต่ว่าแม่น้องหอมก็ปลูกมาหลายต้นแล้วล่ะจ้ะตั้งแต่มื้อก่อนๆ
ปลูกมาแล้วหลายแล้ว เอาลง20ต้น ลงไป20ต้นแล้วละต้นนี้ บางอย่างต้นที่สองอยู่นี้บาทนี้
ก็บ่ได้มีหยังมากมายอีกคือเก่าจ้ะมื้อนี้เพราะว่า ถ้าแล้วเวียกแล้วงานแล้ว บ่ได้ไปเลาะป่าแม่น้องข้าวหอมก็ มาเฮ็ดเวียกมาลิกจิกจอกจั่งซี้ล่ะจ้ะนิดๆหน่อยๆปลูกผักปลูกหมี่ไปเรื่อยๆจ้ะก็คือ วิถีชีวิตเนาะคือตากล้องได้บอกของชาวนาชาวสวนชาวเกษตรเรานั่นแหละจ้ะ ก็อยู่แค่ทุ่งไร่ทุ่งนา
เขาบ่ยากเด้ข่อยก็เฮ็ดซ้ำนี่นึงเด้ มันก็สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าเด้อ ข่อยเฮ็ดแบบสำบายๆตัวข่อย
ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นคือเก่าจ้าได้กินเบิดซุอัน เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเราก็ได้กินเบิดซุอันก็ หนึ่งในโครงการโคกหนองนาโมเดลนั่นล่ะจ้ะนี่ ปลูกผักปลูกหมี่ปลูกบักพร้าวก็มีเบิดซุอันอยู่เด้อจ้าพี่น้องบักสีดาบักเขียบเนาะ
บ่ได้ซื้อซุ่มนี่หัวเคียไปแล้วกำลังสุกก็มี
สีดาบักเขียบ
สิดาคันอยากก็ไป ปิดเอาอยู่ต้นมัน
ฝรั่งน้อยหน่านะจ้ะมีเบิดบักกล้วย บักม่วง ง่ายๆวิธีปลูก บักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยของแม่น้อง
ค่อยแล้วหรือได้ดิ <laughs> แล้วแล้ว ไปต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวมาให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งม้วนข่อยปลูกไปแล้วเด้อตะกล่องดีนี่
โอ้แม่นจ้ะเนาะ
ปลูกไปแน่แล้วหั่นนะอาจารย์
มันที่ปลูกไปหลายมื้อแล้วนี่จ้ะโอ๊ย
แล้วก็เห็นบ่
ซื่นแล้วจ้ะพี่น้อง
อันนี้ก็คือในถั่ว ไม่ให้ไก่มันกินจนมันเบื่อเขาก็เอามันเป็นปุ๋ยหั่นนะ
อ๋อถั่วที่แม่น้องข้าวหอมได้ปลูกนะจ้ะถั่วงอก
เขา เฮ็ดถั่วงอกนะเขาก็ไม่ให้เป็นปุ๋ยแบบนี้ ได้คือเก่า
อู้งามเลยเด้จ้ะพี่น้องเนี่ยที่ปลูกไปหลายมื้อนะ
หลายต้นอยู่
หลายต้นอยู่จ้ะพี่น้อง
ไปพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ
นี่ต้นหนึ่งนี่พี่น้อง ต้นหนึ่งแม่น้องข้าวหอมก็ได้ปลูกไว้นี่ ล่ะ ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง วิถีชีวิตชาวเกษตร ชาวสวนชาวนาเนาะ ชาวชนบทนะจ้ะที่บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุงเนาะ คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายคือว่าจ้ะนี่ได้อีกต้นหนึ่งนี่จ้ะพี่น้อง แม่น้องข้าวหอมได้ปลูกไปหลายๆต้น ต้นนี้ก็กำลังงามพี่น้อง กำลังงามเลยบักกล้วยก็กำลัง ออกดอกออกผลก็มีจ้ะ เครือหลายเครือน้อยก็ว่ากันไป จ้ะก็ หนึ่งในโครงการโคกหนองนาโมเดลจ้ะพี่น้องนี่ หัวสิงไคหรือตะไคร้เฮาก็ยังหลายอยู่จ้ะยังเยอะ เดี๋ยววนไปหาแม่น้องข้าวหอมอีกจ้ะ จ้ะอีกต้นหนึ่งวางผักไว้นี่ก่อนจ้ะพี่น้อง อ๋อ นึกว่ามันปลูกแล้วอันนี้เราตั้งไว้ซื่อๆเนาะ แซ่บเด้มะพร้าวน้ำหอมนี่ ง่ายๆอีหลีจ้ะพี่น้องแม่น้องข้าวหอม แป๊บเดียว อันนี้ก็คือแค่ขุดหลุมซื่อๆจ้ะ แค่ขุดหลุมแล้วก็เอาลงก็บ่ได้ลงลึกนำเนาะมันก็เลยแบบว่าแล้วไวนะจ้ะพี่น้อง ง่าย
เขาก็ วันนี้ก็เตรียมดินไว้แน่แล้วล่ะก็บ่ได้เอาลงมาจักเทื่อ ฝนก็มาก็เหอะมันก็เลย
นี่จ้ะ ก็ดีอย่างหนึ่งที่บ่ต้องขุดลงลึกปานใดจ้ะพี่น้องเนาะ กับดีอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนดินมันก็เลยพลอยจ้ะพี่น้อง
แม่นนะแล้วค่อยแล้วเลยเด้นี่
<chuckles>
ค่อยแล้วแล้ว
แค่
เดี๋ยวสิเมียน ความคิดเห็นเข้ามากะ มีความคิดเห็นเข้ามาได้เด้อจ้าว่าเป็นหยังแม่น้องข้าวหอมคือปลูกจังซี่เด้อมันสูตรไผสูตรมันจ้า
ถามได้นั่นนะจ้ะถ้าไผแบบข้องใจว่าคือเฮ็ดง่ายแท้เอาไปตั้งไว้ซื่อๆแม่นจ้ะ
มีดราม่าเข้ามาอีกเนาะตากล้องเนาะ มันสิเป็นบ่เนาะ เป็นพี่น้องเป็นเพราะว่าแม่น้องข้าวหอมปลูกมาหลายต้นแล้ว
ได้กินหลายต้นแล้ว
แม่น
ก็เป็นวิธีปลูก มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยโดยวิธีง่ายๆจ้ะพี่น้อง
ปลูกให้มันยากก็ยากปลูกให้มันง่ายมันก็ง่ายจ้า
ไม่มีอะไรยุ่งยาก ถ้าสูตรของแม่น้องข้าวหอม
นะค่อยแล้วเลยเด้นี่ตากล้อง พอแล้วฝนก็ตกมาใส่ฮะนี่
แม่นจ้ะ
ค่อยแล้วล่ะ ถามว่าหดน้ำบ่ค่อยบ่หดเพราะว่า มันมืดหลาย
ฝน
ค่อยบ่หดฝนหอมสิมาค่อยเลยบ่หด
แม่นจ้ะ
แล้วล่ะพี่น้องไป
เนาะ ก็ บ่ได้มีหยังมากมายซั่นจ้ะพี่น้องคลิปนี้แค่พามาเลาะโคกหนองนามาเบิ่งแม่น้องข้าวหอมมา
จ้ะ แม่
ปลูกบักพร้าวซื่อๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ตากล้องก็สิ บ่กวนแม่น้องข้าวหอมละแดดมาแล้วก็เป็นเมื่อยแหน่แล้วก็จั่งสิให้แม่น้องข้าวหอม ปลูกต่อไปเนาะที่เหลือเราจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า จ้าคลิปสำหรับมื้อนี้แม่น้องหอมกะฝากไว้คือเก่าเนี่ยเด้อจ้าเด้อ แม่น้องหอมห่อหลายตะกล่อง เหงื่อเต็มเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องหอมช่องNhongpong Channelนี่เด้อจ้า แม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนคือเก่าเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
จ้าก็ฝากติดตามฝากรับชมคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ได้เนาะเฮาก็ขออภัยไว้ บางคลิปอาจสิบ่ได้มีหยังตื่นตาตื่นใจ เก็บเห็ดหาหน่อไม้หลายๆก็อยากมาให้เห็นชีวิต
แม่น
วิถีชีวิตเนาะชาวนาชาวสวนของเฮาแม่น้องข้าวหอม
อยากให้มาเห็นต้นกล้วยพี่น้อง ปีกำลังออกหลายหลายเด้อตากล้อง
แม่นจ้าก็สิได้มา
ตากล้องมาให้พี่
รีวงรีวิว
ว่าตากล้องให้พาพี่น้องไปเบิ่งเม่มเฮาแม่ นี่เม่มเฮาหังหนึ่งเด้ออยู่หั่น
พี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้ตากล้องพาชม
เดี๋ยวมีเม่มบัดคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงจังสิพาพี่น้องไปเบิ่งเม่มเนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า